เพราะพี่เจษไม่แพ้ใคร
เหรอพี่เจไม่แพ้ใครเลยเหรอ โดนแล้วไม่ใช่เหรอ
แพ้ไปสองเกมแล้ว
เออ ก็เดี๋ยวเกมนี้จะเท่ากันหมดแหละแต่ป๊อปจะแซง
แล้วผมแพ้ ผมแพ้พี่เจษมาสองเกมติดเลยนะ
เดี๋ยวเกมนี้จะเท่ากันแล้วป๊อปจะแซง
คนคน น้องคนนั้นเขามั่นมากเลย
ใช่
มั่นจริง
ใช่ พูดอ่ะ
คือบางที
วันนี้เขาใส่แว่นตีเหรอก็ใส่แว่นสีส้มมาด้วยนะ
คือบางทีการแต่งตัว ไม่จำเป็นต้องแพงแต่งตัวให้เข้ากับ บางทีคนอ้วนถ้าแต่งตัวไม่น่าเกลียด คือช่วงขาเขาเล็ก คือช่วงขาเขาไม่ใหญ่ แต่เขาแต่งตัวภาพตัวเอง คือมันเป็นจุดเด่นที่ไม่น่ามองเข้าใจป่ะ มันเลยเป็นจุดด้อย แต่ถ้าเขาหุ่นดีๆสวยๆผู้ชายก็จะมองพออย่างนี้ปุ๊บมันเป็นจุดด้อยแล้วอันนี้เราไม่ได้บูลลี่นะคือมันเป็นจุดด้อยของการแต่งตัว
แล้วมันฉันรู้จะมาแว่น
แล้วจะว่าจะว่านี้แล้วผู้ชายไหนไปมองอ่ะที่ถามที่ถามจริงๆอ่ะเราพูดตามหลักความจริงถูกป่ะ
แต่เขาว่าแต่งดีกว่านี้นะ เขาให้ดูดี
คือมันต้องแต่งตัวให้แบบ คือถึงการที่เขาขาวแหละไม่น่าไม่แน่นอนแต่ว่าอ้วนไม่สำคัญหรอกแต่งตัวมันต้องเข้ากับบุคลิกตัวเอง แต่งกบตัวเองอ่ะเรียกแต่งแต่งประจานตัวเอง เออพูดเรื่องนี้ก่อน
อ่ะ
ที่ว่าที่ว่า
ทำไมอ่ะทำไมพี่ถึงคิดงั้น
อ่าคือที่ต้องคิดเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่ถูกป่ะคือบางครั้งคือ คือคนเราบางทีมันเผลอปากอย่างเวลาเมาแล้วเงี้ยแบบคำพูดคำจาในในมุมพี่อ่ะถูกป่ะคือถ้าเผื่อว่า พูดไปเนี่ยมันก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองพูดว่าเพราะว่ามันเหมือนกับไปสร้างความหวังให้คนอะไรอย่างเงี้ยด้วยการที่เป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะเราพูดตามหลักความจริงถูกป่ะคือจะด้วยความที่ไม่รู้ว่าระดับเขาไม่ควรพูดอย่างนี้ไงแต่ถ้าพูดแล้วเขาต้องให้ไงถูกป่ะ แต่แต่การที่เขาได้มีโอกาสคุยกับเขาแล้วแล้วไม่ใช่ทองสลึงหนึ่งคือการปลดล็อกตัวเขาเอง ใช่ไหม คนหนึ่งเองที่หมอเขามันมาจากไม่มีอะไรถูกป่ะ แล้วการที่เขาจะมาลงทุนให้คนอื่นไม่เป็นไปไม่ได้เขาเคี่ยวเขาเคี่ยว
ไม่มีทาง ใช่
พี่เชื่อว่าเขาเคี่ยว
ก็ที่บอยบอกว่าหลานเขายังไม่ได้ให้
เขาเคี่ยว เขาเคี่ยวเขาเคี่ยวมาก
แต่รู้สึกตอนที่หนู ที่นี่มาใหม่ๆอะ แกให้พี่เบนพี่ส้มด้วย พี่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 เขาแบบ
ไม่แต่พี่เชื่อว่ายังไงส้มก็ไม่ได้หวังเอาอย่างนี้อยู่แล้วพี่รู้ถูกป่ะแต่บางทีมันแย่กันมันคุยเล่นกันอะไรเงี้ยมันคุยได้ว่าพูดมามาอย่างนี้ถูกป่ะเออแล้วเขาไม่ได้มีโอกาสคุยกับส้มอ่ะที่ที่เลยคิดว่าเป็นการปลดล็อกตัวแค่ทางเก็บเก็บเก็บเจอกับเขาเข้ามาเล่นได้
ใช่ เพราะว่า เรื่องของ เรื่องของเรื่องคือหนูอ่ะได้เล่นกับแกอยู่แล้วเนี่ย
เออ
แล้วแล้วหนูก็กะว่า
มันก็คุยเล่นคุยอะไรแกกลัวตรงนี้อ่ะเสียท่า
แก แล้วหนูก็เลยประมาณว่า หมั่นแบบมันก็ไม่ใช่หมั่นไส้อะแต่ว่า
เออ
จะคอยดูอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออประมาณนั้น
เดี๋ยวจะต้องเอามาให้ได้เลยนะเดี๋ยวคอยดูนะ
คือเราเราเราก็หยอกกันนะเราก็เล่นเล่นกันไม่ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าแต่ว่าด้วยความที่แกเผลอเผลอพูดแต่ไม่รู้ด้วยเพราะเมาหรือเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ อ่า
แต่การที่มีโอกาสได้คุยกับเขาแล้วปลดล็อกตัวเองได้โอเคก็ถือว่า ปลดล็อกให้แกแหละพูดง่าย
แกก็บอกนะ
ในมุมพี่อ่ะพี่ว่าแกติดตรงนี้ แล้วไก่เรื่องนึงก็คือมาแล้วไม่มีคนตีแต่เรื่องเจ็บก็ตีได้อยู่แล้วไอ้เรื่องเจ็บไม่มีปัญหา มันไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนะ เพราะมันเจ็บทุกคนอยู่แล้วถูกป่ะ ทุกคนที่เล่นก็เจ็บกันหมดมันก็ตีได้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ แกก็อาจจะ แกก็อาจจะตี ตีแล้วเกมเกมหนึ่งเออของแกอ่ะ
คือเบาๆของแกเออเกมของเกม แล้วได้มีโอกาสคุยได้นู่นนี่นี่ได้นั่นตอนนี้อยู่บ้านเหงาแต่หาเลยพี่โอ๊ตคุยกับพี่หมอเล็ก บอกพี่โอ๊ตนะโหตั้งแต่ไม่พี่หมอไม่มาตีแบบนะเอ้ยตั้งแต่ตั้งแต่พี่พบไม่มาตีแบบนะอะไรก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
เหมือนคือแกเหมือนแก
เครียด
แกเครียดเรื่องไม่รู้แกเครียดเรื่องของแกแล้วแกก็ระบายลงกับคนในบ้านอ่ะเวลาเมา ลงกับพี่หมอเล็กลงกับลูกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ พี่หมอแกเป็นคนตรงนะ ด้วยความแกแกจะเป็นคนตรงแต่ว่าแกเป็นคนตรงแต่ว่า เป็นคนเพื่อนไม่เยอะพูดง่ายๆเป็นคนที่ต้องเรียกว่าไม่มีเพื่อนมากกว่า คือไม่ค่อยเอาใครอ่ะ แต่บังเอิญมันมีเรื่องที่แกซื้อใจพี่ได้ไงตอนที่ไม่อย่างที่บอกอ่ะที่ที่น้ำท่วมแล้วแล้วแกไปตีจอให้พี่เอารถไปจอดคอนโดอ่ะ
อืม
จอดอยู่เป็นเดือนนะคือทั้งทั้งที่คอนโดแกที่ที่มันบล็อกอยู่แล้วมันเต็มอยู่แล้วแกไปเอาของเพื่อนให้
ที่ไหน
ที่ ไอดีโอ
อ๋อที่นี่ที่นี่
ที่แกอยู่อ่ะ ที่แกอยู่เดิมทีแรกที่ที่ใกล้ใกล้ออฟฟิศแก ใกล้ที่ผมไป ตรง พญาไทแกไปอยู่จอตามพี่ใหญ่เลยนะ ฝ่ายฝ่ายพี่จะไปประมาณสองรอบสามรอบ
อืม
ที่ว่าส้มมาปลดล็อกก็ได้เออ โอเค ไม่คิดอะไรเยอะถือว่าฮาฮาขำๆ
ใช่
สลึงนึงก็ยังดี
<laughs> ที่พ่อบอกว่าจะถึงดีนะวันนี้เขาก็ไม่หลานเขาอาจจะไม่ให้เลยก็ได้
ไม่ คือที่มุมว่ามุมที่ว่าแกคงคิดว่าส้มอาจจะไม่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 ท้องก็ได้ในมุมพี่
ใช่
ในมุมพี่เพราะว่ามันอยู่กันมานานแล้วมันคือ
หนูคิดว่าเขาน่าจะแบบไม่น่าท้อง
คือคือมันเห็นกันมานานเออคือมันเห็นกันมานานแต่ว่าแต่ว่าจะคิดว่าหน้าท้องไม่หน้าท้องไม่สมควรพูดเพราะว่าคนเรามันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นถูกป่ะล่ะเออ
สามพอดี
เออมันมันไม่ควรที่จะพูดแต่ว่าคนเราโตโตเป็นผู้ใหญ่
แล้วมาด้วยนะ
คือคนเราโตโตเป็นผู้ใหญ่อะ
ก็ขนาดที่ที่ออฟฟิศหนูใช่ปะ
เออ
ที่เขาบอกอะ ถ้ามานะ ก็คือมีนามา
อาซ้ำ
เก็บอยู่แล้วแหละ
วันนี้ไม่ใช่วันของพี่เลิกดีกว่า
สามสามสองห้าสาม
ยังไงก็โดน
มันอยู่ที่จังหวะ ที่นี่ที่นี่มือมันดูดีไงเดียถูกป่ะคือมันอยู่ที่ว่าวันนั้นคือตีแบบมันไม่อยู่ที่เราคนเดียวมันอยู่ที่บัดดี้ด้วยไง
ใช่พี่ เมื่อกี้เมื่อกี้โดนพี่ป๊อปกับพี่เจดพลิกเนตไปสิบกว่าลูกพี่ผมท้อเลยอ่ะ
มัน <laughs> อยู่ที่จังหวะ มันอยู่ที่จังหวะ
สองห้าสามค่ะ
ค่ะ บวกที่สิบ
มันอยู่ที่จังหวะ
ยอม ตียังไงก็โดน
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
เดี๋ยวเลขบัญชีอะไร
ครับพี่สแกนเลยพี่
มันสุกมันสุกมันสุกที่ส้มเม้นมันไหนว่างเข้ามาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรข่าวพี่ยกรถโทรคุยกับแกก่อนว่าแกเข้าแต่ว่าพี่ซี่บอกว่าเข้าแน่นอน
พี่ซิ่งบอกว่าเขาจะไปดึงมา
ก็วันนี้เขาคุยกันแล้วก่อนหน้านี้ก็คุยกันแล้วว่าแกเข้ามาบอกพี่สมชายด้วย
แล้วเขาบอกว่าพี่ขวัญชัยอ่ะไม่ได้โทรไปหาพี่หมอ
ก็วันนี้พี่ซี่คุยวันนี้พี่ซี่คุยกับพี่ใช่ป่ะพี่บอกว่าพี่เดี๋ยว
ว่าเฮีย
พี่วางสายผมพี่คุยกับพี่หมอพจน์นะว่าเอาไงเดี๋ยวผมเข้ามารอโอเคว่าเดี๋ยวเดี๋ยววางสายโทรหาก็เลยก็ดันโทรหาพี่สมชายโทรหาพี่พี่หวานพี่หวานโทรแม่แทนที่พี่จะโทรเอง
ใช่ใช่ เอาให้พี่ขวัญชัยโทรแล้วพี่ขวัญชัยก็ไม่ได้โทร เขาไม่ได้โทรเอง
มาตีก็เก้าเกมสองเกมอ่ะที่หน้ามันยังได้คุยได้อะไรได้ดีแหละ ก็เหมือนว่าปลดล็อกให้แกด้วยอยู่บ้านแก
โดน
อยู่บ้านกินเหล้าทุกวันที่หมอเล็กบอก กินไวน์ทุกวัน
ส้มพี่ตั้มเท่าไหร่แล้ววะ
กินไวน์ทุกวัน
ร้อยหกห้า
ขออีกทีนึง
มานี่มาได้รีแลกซ์ใช่ป่ะมีคนนู้นคนนี้น้องๆมันยังแย่ยังแซวได้มากอะไรมาก อายุก็มากแล้ว ทางลูกเต้าไปคนละทาง อย่างลูกพี่หมอเอาอะไรที่ไหน แต่พี่หมอก็เปิดอย่างเดียวมันไม่ว่างมาทำงาน ทีพี่สวนมันมีเวลากินข้าวนะ รถก็ต้องไปทำให้ ต่อผสมภาษีรถชนนู่นนี่นั่นต้องไปทำให้หมด
ทั้งสองคนเลยเหรอ
ทั้งสองคน รถเสียก็ขับมาจอดไว้ แต่ว่าแต่ว่าตัวโตดีหน่อยเพราะตอนตอนนี้ตัวโตมันเหมือนกับว่า เมียมันคุมอยู่อะ ใช่ป่ะ มันมันมันกลัวหมอยุ่ง
ยังไงก็ไปทำเอง
ทำเอง ก็ประกันรถบีเอ็มเนี่ยยังให้พี่ทำให้ ก็สั่งเอารถจะบอกพ่อนะ เขาจัดการเองหมด ไม่ต้องบอกพ่อบอกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถบอกบอกแม่ให้ว่าแม่จ่ายให้ได้ว่าเพราะมันมีเอ็มมันมันประเภทหนึ่งอ่ะมันหลายหมื่น บอกอาไม่เป็นไรไม่ไม่อยากให้พ่อรู้เรื่องขอขอให้อาอย่าบอกแล้วกันเพราะว่าถ้าพ่อรู้เขาไม่ยอมให้เราด้วยหนึ่ง โอ้โหตอนจะซื้อก็โอ้โหตกลงให้ผมคุยให้พี่คุยทั้งสองคนเลยไอ้คนเล็กนี่ก็เทสลาเนี่ยโอ้โห
เออได้ไปยังได้ไปยัง
ซื้อแล้ว
เนาะ
โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ร้านไอ้เทสลามาร้านมันไม่อะไรแต่ว่าแต่ว่าพี่หมอก็ออกให้คือเขาถือออกให้ครึ่งนึงนะ
ก็ไปดาวกันเองเอ้ยไปผ่อนกันเอง
คือเขาตั้งใจจะให้รถคันหนึ่งก็คือคันเล็กๆอ่ะเจ็ดแปดแสนอ่ะกับกับ เมียไอ้เจ้าตัวเล็ก
อ่ะอ่ะโอเค
เออ ว่าว่าว่าเมียมันบอกไม่รู้เรื่องให้ แต่สุดท้ายมันเอามันเอาเทสลามันคิดไม่นาน แล้วมาให้พี่พี่คุยกับมันเสร็จพี่พี่หมอให้พี่คุยกับมัน มันใช้อะไรคิดว่าชุดไฟฟ้าโค้ชจัดการทีเดียว มาแค่นี้โค้ชมันใช้อะไรคิดว่าชุดไฟฟ้าโค้ชจัดการทีเดียว ผมต้องมาคุยกับลูก ลูกเสร็จก็ต้องมาตอมพี่หมออีก ที่ที่ถามคำหนึ่งว่า ใครจ่าย มันบอกว่า ป้าจะจ่ายให้ในส่วนรถที่ซื้อให้ชนและส่วนต่างผมจ่ายเอง เป็นเงินสดก็ได้อาเงินสดก็ได้หรือผ่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะมันทำอยู่แล้วตอนนี้มันมันไม่ได้ ประกงประกันต้องดูให้หมดเลยหมดแล้วก็มาคุยกับพี่หมอ ก็ต้องบ่อยบอกอันอาผมผมชอบเทคโนโลยีมันถ้าเป็นรถจีนผมไม่ซื้อ
ไป
คือถ้าเป็นถ้าเป็นรถจีนผมไม่ซื้อเพราะมันเป็นเทสลาผมผมผมอยากจะลองเทคโนโลยีมัน
อ่ะ
เนี่ยสิ่งที่ผมต้องการแค่นี้แหละเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา เอาโอเคป่ะ โอเคไม่เป็นไรคุยกันนี้บอกพี่ปล่อยไว้เถอะ เพราะว่าเขาบอกคำเดียวผมไม่มีอะไรจะเถียงไม่ได้เพราะถ้าเป็นรถจีนผมก็ค้านแต่เป็นเทสลาผมไม่
พี่หมอก็ยอม
พี่หมอยอม บีเอ็มไม่มาโอ้โหกว่าจะจบ
เหรอ หมอเออ
พี่ก็ไม่เข้าใจพี่หมอคือว่า ถ้าเงินทองไม่มีก็ไปอย่างอย่างนี้ที่บ้านเนี่ย ที่บ้านเนี่ยนะ ถามว่าทำไมไม่ให้คนมาทำงานที่บ้าน สองคนผัวเมียอายุขนาดนี้เงินทองมีเยอะแยะ ไปเที่ยวต่างประเทศทีอ่ะหมดเท่าไหร่ แล้วไอ้คนที่ทำงานบ้านเนี่ย ไอ้คนที่ทำอ่ะก็รู้ว่าอยู่ที่ร้านอยู่แล้วแต่อยู่แค่ที่ร้านไม่ต้องมาที่บ้าน มันต้องมีปัญหาพี่ว่าพี่ว่าต้องมีปัญหาเรื่องเงินต้องเรื่องของเรื่องเรื่องเรื่องเงินตอนที่มันก่อนมีครอบครัวมันไม่มีปัญหา แล้วก็พี่หมอเล็กอ่ะดูแลลูกมันให้ด้วย สั่งสั่งสอนจะให้เป็นหมอพูดง่ายๆล่ะสุดท้ายตอนนี้ไม่เอาเลยอ่ะก็ซวยไปเลย แทนที่จะโชคดี
ก็ ก็เลยบอกว่าถ้ามีลูกอะไม่ให้มีคนเลี้ยงให้พี่หมอเล็กเลี้ยง
พี่หมอเล็กเขาเลี้ยงอยู่แล้วหมายหมายถึงหมายถึงของส้มเหรอ
ว่า เออ บอกว่าแล้วแล้วหมอเล็กไม่ได้ทำอะไรเขาบอกว่าหมอเล็กเลี้ยงได้อยู่แล้ว บอกว่า แล้วถ้าอยากเลี้ยงก็สอนให้เขาเป็นหมอ อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
แต่เขาก็แบบประมาณนี้
หมออ่า หมอเล็กเขาก็ไม่ค่อยลงกับกับลูกสะใภ้คนโต
ใช่ใช่
จริงๆจริงๆต้องบอกว่า ไอ้คนโตมาทางแม่ ไอ้คนเล็กมาทางพ่อ
อ่า
หมายถึงความรักนะหมายถึง body เขาเขารักทุกคนแหละที่หมอเล็กรักทุกทุกคนนะแต่ไอ้ตัวโตจะมาทางแม่มากกว่า
อ่า
ก่อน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 แต่งงานเนี่ยเขา
ใช่ใช่
control ได้หมด
คือมันยก
ไอ้ตัวโต control ได้หมด
ยกเหมือนกระตุกอะกระตุกมืออะ
แต่พอมาตอนนี้พอพอแต่งงานเรียบร้อยแล้วปอนั่งนี้ก่อนพอแต่งงานเรียบร้อยแล้วเขา control ไม่ได้เขาเหมือนกดมา หมอเรี่ยแรง
ตัวตัว
คู่ใครผมก็โดน
ตัว